ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ เป็นของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่วันนี้ที่คุณดูจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงิน ความรัก ชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่ 5ไม้เท้า นะคะ ได้ไพ่2ไม้เท้า ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ชาวราศีเมถุน การงานธุรกิจการเงิน คุณค่อนข้างมีปัญหามีความขัดแย้งหลายๆอย่าง อุปสรรคหลายๆอย่าง ติดขัดหลายๆเรื่อง เหมือนไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยราบรื่นในหน้าที่การงาน จะค่อนข้างจะเจอปัญหาเยอะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณจะเจอปัญหาเยอะในช่วงแรก ช่วงแรกเป็นบททดสอบ คุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความขัดแย้งเยอะแยะมากมาย ในหน้าที่การงานหรือธุรกิจก็ตาม นะคะ ชาวราศีเมถุน คุณต้องหาวิธีจัดการความขัดแย้งปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ โดยใช้คำว่าเมตตาธรรม เมตตาธรรมเข้าไปช่วยในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ ถ้าคุณยิ่งใช้อารมณ์ใช้ความใจร้อนใช้ความวู่วาม มันจะทำให้ปัญหามันใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ ชาวราศีเมถุน ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจ การเงินครอบครัวความรักหรือเรื่องอื่นๆใดๆก็ตาม ถ้าคุณมีปัญหามีอุปสรรคมีความขัดแย้งหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยลงรอยกัน จะทำอะไรก็ติดขัดอยู่อะไรเงี้ย ให้คุณใจเย็นๆ มีสติ มีสมาธิ สิ่งที่สำคัญที่สุดจะทำให้คุณจัดการควบคุมบริหาร ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ในทิศทางที่ดี คุณต้องให้เวลาในการคลี่คลายมันด้วยนะคะ แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นตัวที่มันก่อเกิดปัญหา คุณอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนก่อหรือปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณ คุณต้องคิดก่อนบางครั้งชาวราศีเมถุนออกมายืนมองก่อน ปัญหานี้เราควรมีส่วนร่วมหรือเราไม่มีส่วนร่วม ถ้าเราไม่มีส่วนร่วมอย่าเอาตัวลงไปร่วม <laughs> นะคะ ถ้าตัวเองไม่ได้มีส่วนร่วมในปัญหานี้อย่าเอาตัวเองไปร่วม แต่ถ้าตัวเองมีส่วนร่วมก็ควรจะคิดหาทางวิธีในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ที่ดี ให้คุณมองไปข้างหน้า ชาวราศีเมถุนเป้าหมายคุณคืออะไร ความคาดหวังคุณคืออะไร นะคะถ้าคุณยังวุ่นวายสับสนอยู่กับปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งต่างๆ หรือแม้แต่บางครั้งคุณเกิดความขัดแย้ง ในใจตัวเองด้วยหรือเปล่า บางคนถ้าไม่ได้เกิดปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งจากหน้าที่การงานธุรกิจความรักหรือเรื่องอื่นๆ แต่บางครั้งคุณเกิดความปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งในใจตัวเองก็มีโอกาส นะคะ ดังนั้นให้คุณมองไปที่เป้าหมาย มองไปที่ความคาดหวังสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องเสร็จแล้วคุณหันกลับมามองข้างหลังปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ คุณจะแก้ไขคุณจะจัดการมันอย่างไรสำคัญที่สุด ถ้า คุณไม่เกี่ยวข้องกับปัญหา คุณอย่าเอาตัวเองลงไปยุ่งกับปัญหา แต่ถ้าคุณเกี่ยวข้องคุณต้องหาทางแก้ไขปัญหาไปด้วย หาทางออกไปด้วย ใช้หลักสำคัญที่สุดเมตตาธรรมในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ ชาวราศีเมถุน อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาด ถ้าคุณใช้อารมณ์มันจะทำให้จากคลื่นที่มันกระทบ ปัญหาที่มัน ใหญ่อยู่แล้ว คุณใช้อารมณ์เข้าไปมันก็ยิ่งระเบิดตูมเข้าไปอีก <laughs> นะสงบนิ่งใจเย็นอดทน ค่อยๆพูด ค่อยๆเคลียร์ เรียบเรียง จัดการบริหารปัญหาก่อนสำคัญมากสำคัญน้อยน้อยที่สุด คุณต้องแก้ปัญหาที่สำคัญที่ใหญ่ที่เร่งด่วนก่อน นะคะค่อยๆแก้ไปทีละเปาะทีละเปาะคุณทำได้ คุณมองไปถึงเป้าหมาย ถ้าคุณจะเดินไปเป้าหมายตรงนี้คุณจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร คุณจะผ่านตรงนี้ไปได้อย่างไร คุณต้องบอกเลยว่าคุณต้องจัดการได้คุณผ่านไปได้ แต่ถ้ามันเกินกำลังที่คุณจะจัดการและแก้ไขมันได้ คุณก็ต้องปล่อยมันไปตามสถานการณ์ อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดไป บางครั้งคุณก็ต้องปล่อยวาง ถ้าคุณปล่อยวางและจิตใจคุณสงบนิ่ง คุณจะเดินออกจากปัญหาอุปสรรคนี้ได้เร็วขึ้น ชาวราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่างานธุรกิจการเงิน ความรักปัญหาอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามที่คุณกำลังเจออยู่ณตอนนี้นะคะ คุณต้องจัดการมันให้ได้ คุณทำได้อะคุณทำได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะจัดการมันอย่างไรแค่นั้นนะคะ คุณมีเป้าหมาย คุณมีความคาดหวังในเรื่องหน้าที่การงานที่คุณต้องการให้มันสำเร็จ คุณไปได้ คุณทำได้ค่ะ คุณทำได้ ถ้าคุณหลุดพ้นออกจากความขัดแย้งได้เมื่อไหร่ คุณจะมองเห็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะคะ คุณต้องสงบ คุณมองไปข้างหน้า และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณทำได้ คุณควรหาคู่คิดหุ้นส่วนในการทำงานทำธุรกิจนะคะ แฟนสามีภรรยาของคุณก็เป็นคู่คิดที่ดี ให้คนที่ให้คำปรึกษาที่ดี ญาติพี่น้องบริวารพ่อแม่ก็เหมือนกัน ถ้ามีปัญหาอุปสรรคคุยกับคนรอบข้างก็ได้นะคะ บางครั้งเขารู้อยู่แล้วว่าคุณมีปัญหา คุณก็ไปขอคำแนะนำขอคำแก้ไข ขอแนวทางแก้ไขจากเขาก็ได้ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูคุณก็ได้นะคะ แต่ย้ำนะ แก้ปัญหาให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรมนะ ไม่ใช่แก้ในสิ่งที่มัน ถ้าคุณแก้ปัญหาไม่ถูกทางอ่ะ มันจะสุมปัญหา <laughs> นะคะ ถ้าคุณแก้ถูกมันจะคลี่คลายประมาณนี้ คุณต้องดูก่อนว่าคุณเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะตอนนี้คุณต้องกลับไปมองที่ต้นเหตุมัน อย่าไปแก้ไขที่ปลายเหตุ คุณต้องกลับไปมองที่ต้นเหตุ ต้นเหตุมันคืออะไร ถ้าต้นเหตุจากคุณ คุณก็ต้องยอมรับว่ามันคือจากคุณ แต่ถ้ามันไม่ใช่จากคุณมันจากคนอื่น จนคุณไม่สามารถควบคุมหรือจัดการมันได้ คุณก็ปล่อยมันไป ปล่อยวางซะ ถ้าฉันไม่ปล่อยวางฉันก็เป็นทุกข์ปวดหัวปวดสมอง อย่างเงี้ยนอนไม่หลับมือนอนมือก่ายหน้าผากทุกวันทุกคืนอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ จัดการอารมณ์ในตัวเองใหม่นะคะ เรื่องปัญหาอุปสรรคนะคะค่อนข้างจะเจอความขัดแย้งเยอะนะแต่ถ้าใครไม่เจอก็ถือว่าดี หรือบางคนถ้าไม่เจอก็อาจจะเจอความขัดแย้งในใจตัวเองก็ได้นะคะอ่ะโอเคนะคะพยายามหาคู่คิด ถ้าคุณรู้สึกว่าหัวเดียวมันไม่โอเคอ่ะสองหัวดีกว่าประมาณนี้นะคะ หัวเดียวกระทิมลีบไม่โอเค พยายามหาคู่คิดสองหัว หรือมากกว่าสองคนสามคนอะไรก็ได้ค่ะ ลองปรึกษาคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์ หรือพ่อแม่ผู้อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคุยนะคะ คุยลองคุยลองปรึกษาเขาดูคุณจะเจอทางออกนะคะ ถ้าคุณผ่านไปได้ความสำเร็จความร่ำรวยรอคุณอยู่ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสรวยนะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญคุณค่อนข้าง ที่จะร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสทำงานเกี่ยวกับ ธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ย คุณจะดีมาก ธุรกิจการงานหน้าที่คุณทางด้านนี้จะเจริญรุ่งเรืองดีมาก มันจะสนับสนุน ถ้านะคะถ้ามีโอกาสค่อยไป ถ้าไม่มีโอกาสก็เดินหน้าต่อไปในงานธุรกิจที่ทำอยู่นะคะถ้ามีโอกาสได้ทำเกี่ยวกับธนาคารหรือสถาบันการเงิน มันจะหนุนนำให้ชีวิตคุณร่ำรวยรวยมาก ชาวราศีเมถุนถ้าใครมีโอกาส ถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไรทำสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้ดีที่สุด นะคะ ชาวราศีเมถุน อ่ะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก การเงินของคุณค่อนข้างร่ำรวยรวยนะคะ มีโอกาสร่ำรวยด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนความรัก ถ้าคู่ส่วนมากนะตอนนี้คุณจะมีปัญหามีความขัดแย้งเรื่องความรักด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน บางคนอาจจะเป็นคลื่นใต้น้ำ <laughs> ไม่คุยกันก็ได้ บางคู่นะนิ่งสงบไม่คุยกันขัดแย้งกันอยู่แบบใต้น้ำอะไรเนี่ยไม่แสดงออกภายนอกนะคะ ถ้ามีปัญหาความขัดแย้ง ในเรื่องความรัก นะ คุณต้องดูก่อนว่าต้นเหตุมันมาจากคุณไหม ถ้ามันมาจากคุณ คุณต้องหยุด คุณต้องหยุด ถ้าปัญหาเรื่องความรักมัน สาเหตุมันมาจากคุณ คุณต้องหยุด แต่ถ้ามันไม่ได้มาจากคุณ คุณก็ต้องคุย ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจน นะคะ ว่าจะเอายังไงต่อ นะ แล้วก็อันนี้คือสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็แต่งงานหรือคนที่คบกันเป็นแฟนนะคะ มีความขัดแย้งกันในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะ คุณต้องคิดก่อนว่าความสัมพันธ์นี้คุณอยากไปต่อไหม ถ้าคุณอยากไปต่อคุณต้องทนุถนอม หาวิธีจัดการรักษาความสัมพันธ์นี้ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้เดินไปต่อให้ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าพอแล้วจบแล้วประคับประคองรักษาทนุถนอมมันมานานแล้วแต่มันไม่ดีขึ้น คุณอยากจบคุณก็ต้องคุยต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนว่าคุณอยากจบในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ มีโอกาส ที่นะ ถ้าบางหรือแม้แต่บางคู่นะมีโอกาสบางคู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เลยทำให้เกิด ความขัดแย้งใต้น้ำความขัดแย้งที่อยู่ภายใต้ความสงบ เหมือนไม่ค่อยมีอะไรอะแต่จริงๆแล้วโอ้โหไม่ได้เจอกันความสัมพันธ์ก็ ห่างเหินกันแทบไม่ได้เจอกัน คุณก็หวาดกลัวเขาจะทิ้งคุณ คุณเขาเองก็หวาดกลัวที่คุณจะทิ้งเขา ถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณห่างไกลกัน หาเวลามาใกล้ชิดกัน หาเวลาหาโอกาสเจอกันคุยกันให้เยอะ นะคะ สานสัมพันธ์กันต่อ ไม่ใช่ว่ายิ่งห่างกันยิ่งไกลกัน ยิ่งไม่คุยไม่พูดไม่จาเลยอะไรเงี้ยต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างสงสัยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยไม่ดีนะคะถ้าเขาไม่เป็นฝ่ายคุยคุณก็คุยก่อนเลย ถ้าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์คุณต้องคุยต้องเปิดให้เขาเห็นให้ชัดเจนนะคะและเขาจะเข้าใจ แต่ถ้าคุณเปิดคุณคุยแล้วเขาไม่ชัดเจนไม่คลุมเครือคุณก็สามารถที่จะจบความสัมพันธ์ได้เช่นกัน นะคะชาวราศีกุม ส่วนคนโสดกว่า คุณอาจจะต้องเจอความขัดแย้งก่อน คนโสดถ้าคุณเจอใครเข้ามาแล้วนำปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณ นะโอกาสที่มันจะไปกันยากแค่เริ่มต้นมันก็เริ่มเห็นความขัดแย้งแล้วอะไรเงี้ยให้คุณใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนคุยกันก่อนเคลียร์กันก่อน ถ้าไปแล้วมันมองว่า ความขัดแย้งปัญหาอุปสรรคมันลอยข้างหน้าใจเย็นๆยังไม่ต้องรีบ นะคะหรืออาจจะต่างเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะอยู่เป็นโสดก่อนก็ได้ถ้าเวลามันไม่ใช่อย่าเพิ่งไป วิ่งไล่ตามมันมากคุณจะเหนื่อยคุณจะเจ็บนะคะเรื่องความรักสำหรับคนโสดแต่ถ้าเมื่อถึงเวลาที่มันจะมาคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนชาวราศี เมถุนคุณมีโอกาสได้พบเจอชายนางในฝันเป็นคนที่ดีเลยแหละชาวราศีเมถุนนะคะ ถ้าคุณมองว่าไปด้วยกันยากก็ไม่ควรไปต่อ นะคะก็ไม่ควรไปต่อหรือคุณว่าคุณอยากไปต่อถ้าอยากไปต่อก็ประคับประคองแค่นั้นคนโสดมีโอกาสทั้งคนที่จะนำปัญหาเข้ามาให้คุณแล้วก็จะเจอคนดีแล้วแต่ว่าใครจะเจอคนไหนยังไงก่อนนะคะให้เวลาใช้เวลาในการพิสูจน์คน พิสูจน์ซึ่งกันและกันนะคะเรื่องความรักแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเลือกอะไรดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ